ฮัลโหลฮัลโหล เจอกันหน่อยตอนนี้ ELDEN Ring ตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้ว เราไปเป่าของมากมายแล้ว เดี๋ยวไปคุยกับคนนี้ก่อน คุยกับเธอให้หน่อย
I have spoken far too freely.
เขาพูดมากไปหน่อย
Pay me no mind. Let us focus on our shared purpose, our service to Count Emhyr.
เราเธอ ด้วย ไปด้วยกัน
Now, be on.
ไปได้แล้ว
Now,
แสดงว่า
be on your way.
ผมได้เอาของมาให้เขาแล้วผมไม่ได้เล่นนะไม่ถึงตอนนี้ เตรียมอาวุธก่อน อาวุธมังกรอันนี้ อาวุธอะไรดีวะ อันนี้ไม่มีมังกรละ ดาบฐานโลหิต คือดาบฐานโลหิตของเราหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวก็มาตรงนี้นะครับ ผมเห็นเขาทำมันมีจุดให้เราเช็คแล้วมันจะเปิดได้ครับ แต่จะสู้ได้ไม่ได้อีกทีหนึ่งค่อยว่ากัน ตัวมันสูงแท้ มันอย่างสูง เปิดฉากกันเลยไหม ผมก็จำไม่ค่อยได้เลย ใส่ก่อนเลยครับ อย่ารอช้าสำหรับผมต้องเร็ว เอางั้นโดน ที่เรากระทาแน่ เรียบร้อยครับ ฉันรู้ว่าเธอแอบรอฉันอยู่ และที่แห่งนี้เคยมีแหลมทอง แอนนา ดาบคริสตัลขอโทษทีที่ต้องจัดการเธอ เดี๋ยว เอาละครับเราจะมาเป่าคาราลุยตรงนี้ ลงมาข้างล่างกันแล้ว เลยครับ มันต้องมีอะไรแน่นอน นี่ไง ตัวมันอยู่พี่ เอาไปกินก่อนละกันงั้น โอ้โหบล็อกเดียว บล็อกเดียวรู้เรื่อง สุดยอดมาก ไม่ทันได้หลบเลย เอาดาบนี่ดีกว่า แล้วก็ ปุ่มยังจำไม่ได้ค่อยดีเลยนะครับ มา เรียกเพื่อนมาแล้ว ปั๊บ เอาไปกินก่อนโอ้โหโหโห หลบครับ เดี๋ยวพลังแสงสีทองหน่อย เราไม่ได้ด้วยเกลื่เราก็ต้องเอาด้วยกลครับ เอา ยังไม่ทันแน่นเลยอะไรวะ มันจะโดนดูดเลือดอยู่ละ มันหลายอย่างโทษเลย แล้วก็ เตรียมพร้อม รับของ เอามาเลยพวก ก่อนเลยดิ รออะไรปล่อยไปก่อนสองดอก ไม่รอดดอกมึงเนี่ย ท่าทางแล้วไม่น่ารอด เฟสสองมา โอ้ยบ้า โอ้ย หลบช้าหลบช้าเร็ว เฮ้ยอะไรวะ หลบเร็วๆ เอาเยอะไปหรือเปล่า ตายรอบนี้มึงตายไอ้สง เฮ้ยมันหลบได้วะ หนีไม่พ้นท่านี้จาก เรียบร้อย โอ้โห ซิกโลยโซยกลักงา อะไร
กินอะไรล่ะ
ตอกมดละนั่นนะ ต้มนะ ก็นี่กินอะไรล่ะ
ลูก ไม่ยังไลน์มาถามว่าเป็นไงบ้าง
ใคร
ไอ้ยัง
แล้ว
แค่ที่เขาต้องเป็นคนไปถามมันมันอยู่ติ
เออ มันก็ห่วงพี่นั่นแหล้ว
แต่พี่ไม่รู้เรื่อง
ของเขาก็ให้กลับบ้านได้แต่ว่ามาแก้ไขอันนี้เอาเขาแก้ไม่เป็นนะเขาก็
พี่ พี่ก็เป็น
อยู่ยัน4 โมง เพราะว่าห้างไมโครก็ไม่ปิด เรื่อง
อืม
มันทื่อ เราทำอะไรกันก็ช่างฉันไม่เคยปิด
เขาก็ไม่ปิด โอ้ ไม่โคชั้นเดียวเนอะไม่เห็นเลย ของเขายังตั้งสามชั้นก่อน
หมูนั่นเหรอ
หมูอะไรล่ะตึกอาคาร แถมชั้นที่สามเขาไม่อนุญาตก่อสร้างพี่เจมสร้างเองเลย ผิดกฎหมายด้วยซ้ำ
ไปพูดแล้วออกสื่อบันทึก
ก็จะไปรู้
ก็ปากมันไม่รู้เรื่อง
ลบทิ้ง